ก็มาอยู่กับผมนะครับ ในรายการเอิมเอกกี้ เอ็ม ซี วาย ที นะ โอ้วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน สอนขี่หมูกันนะครับ ก็อันนี้นะก็จะเป็นป้ายที่ผมทำไว้นะ ส่วนนี้ก็ เอ็น วี ไม่ค่อยจะมีประโยชน์นั้น สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนขี่หมูกันนะครับ แล้วก็นะครับให้เรามาอ่านเออชิบหาย อ่านข้างล่างนะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์นะครับก็คืออานแครอท ไม้หิ้วแครอท แครอทนะครับ ก็มันจะเขียนตรงนี้ว่าเตรียมแครอทไว้มากๆนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้แครอทเยอะนะครับ นะครับเราก็ให้เรากด item ออกมา ใครอยาก ถ้าใครที่อยากได้ map นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ ลิงก์โหลด map สอนขี่หมู ไว้ให้นะครับ แล้วก็นะให้เราไปหาหมูอูดอูดอูดเจ้าอูดแกอยู่ไซแกอยู่ไซ รู้สึกว่าจะไม่มีหมูครับเพราะฉะนั้นต้องแบบว่าขออนุญาตตัดคลิปนะเจ๊ อ่าก็กลับมากันต่อนะครับหลังจากเมื่อกี้นะครับที่ผมได้ทำการตัดคลิปไปนะครับแต่ผมก็ทำคลิปให้มันเนียนจนอาจจะทำให้คุณผู้ชมรู้เลยครับว่าผมตัดคลิปไปนะครับ แล้วนะครับผมก็ได้เตรียมสปาวหมูไว้แล้วนะครับ อยู่นี่เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลจะหน้าแตกอีกแล้วนะครับ หมู แครอทแครอทแครอทมาหิ้วแครอท ชื่อชื่อแม่งโคตรอัปมงคล แล้วก็นะครับสปาวหมูนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับผมเตรียมสปาวหมูไว้ในตัวแล้ว จะเด้ออุ้ยกูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเฮีย อุดอุดคุงมานี่สิ แดกซะอันเดียว นะครับแล้วก็ให้หมูเรานะครับกินแครอทไปหนึ่งอันนะครับแล้วก็เอาไอ้ เอ่อไอ้หำเนี่ยแปะที่ตัวหมูแบบนี้นะครับ เอาง่ายว่าเอาไปตีมันครับแล้วก็แบบ คือขึ้นขึ้นนะกดค้างที่ตัวมันนะครับแล้วก็แบบถือเนี่ยถืออะไรวะ ที่หิ้วหมูครับ แล้วหมูมันก็จะมีพลังงานนะ อุดอูดอุดอูดนะครับ หมูกูตายเลยหอยดำหำดอย ไปเลยหมูคุ้ง นะครับผมก็ไม่ค่อยจะเข้าใจนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับเข้าใจวิธีการสอนขี่หมูของผมหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็บอกกันได้นะครับ กับวิธีการสอนขี่หมู พอพอพอ พอละ หมูโง่กันมานี่สิ